สวัสดีค่ะจ้านงผณีนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้แบรนด์ Shenee ของเรานะคะ เดินทางมาสู่ปีที่สองแล้วคุณขามันต้องดีกว่าเดิม เพราะว่าวันนี้เราจะมาเปิดตัวตัวใหม่ค่ะ ตัวนี้เลยจ้า Shenee plus ค่ะ ดีกว่าเดิมแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการคุมกลิ่นที่ดีกว่าเดิม ทาปุ๊บแล้วแห้งปั๊บแห้งทั้งวันแบบว่าเดินแบบสบายๆทั้งวัน ไม่เหนียวเหนอะหนะใครที่มีรักแร้ดำคุณขาใช้ไปเรื่อยๆ ทาไปเรื่อยๆ คุณมันจะขาวขาวแบบว่าขาวจั๊วะเลยสาว ตอนนี้นะคะใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ เราจะส่งให้ฟรี ส่วนใครอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา อยากสมัครตัวแทนจำหน่าย สามารถสมัครได้ตอนนี้เลยจ้า ดีมาก ดีเลย Shenee plus ค่ะ